ช่วงที่น้องไม่มีงานเราก็ดูเพลินๆไปดูการใช้ชีวิตของน้องเพลินๆไปทุกคนเออ มันก็ มันก็ดีมันเขาก็เหมือนเราอ่ะเขาก็คือมนุษย์คนหนึ่งนะ เขามีชีวิตจิตใจเขามีความรู้สึกเราจะไปบังคับหรือไป ว่าอยู่ๆไปด่าเขาไปว่าเขาอะไรแบบนั้นมันไม่ได้อันนี้มันคือชีวิตจริงมันไม่ใช่ในละครที่เราต้องลุ้นให้พระเอกนางเอก นู่นนี่นั่นกันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ไงมันไม่ได้อะมันไม่มีบทไง อืมอันนี้มันคือชีวิตจริงเราต้องดำเนินไปในชีวิตจริง เนาะคือแบบโอ้ยนี่ไอ้พวกปั่นตายแล้ว อุ้ยไม่ได้เพชรกล้ามันราคาสูงนะ ไม่ได้ไม่ได้ เป็นควายยังไม่ได้เลยอะคิดดูไอ้พวกปั่นน่ะ อืมมันไม่เหมาะ เป็นอะไรดี เป็นขี้ดีไหมอะอุ้ยแรงอะแรงได้อีกบุ๋มแรงได้อีกเป็นอะไรเนี่ยโดนรังแตนมาหรือไงก็ไม่รู้ อืมทุกคนเห็นแล้วมันโมโหมันมีพวกปั่นเข้ามาในช่องบุ๋มแต่ไม่ได้ในนี้นะ มันมาในช่องตอกตอกคือแบบสารพัดมากอยากจะเอาลงให้ทุกคนดูจริงๆถ้าทุกคนดูนะทุกคนจะแบบปรี๊ดป๊าดเหมือนบุ๋มอะ เยอะมากงงมาก เข้ามาเยอะมากวันนี้เข้ามาแบบ สี่ห้าคนน่ะทุกคนคิดดู เขาเป็นอะไรนักหนาไม่รู้ลงคลิปของนุกอะ เข้ามาว่าน้องอย่างเดียวของปายก็เข้ามาว่าน้องเหมือนกันนะทุกคนเป็นอะไรช่วงนี้แบบวันพระเหรอออกมาเยอะจังพวกผีพวกเนี้ยโอ๊ย
ไปแล้วครับ พ่อมันจะไปกินต้นอันบักพร้าวสิพ่อ
เออพี่เจษ
เกิดว่ามันไปกินต้นบักพร้าวด้วยนั่น
โอ้ย ต้นอะไรสูงๆอะนะ มันก็อันนี้หมดเลย
ลุงก็จะเอามาทยอยผูกไว้ใช่ไหม
แม่นเขาทยอยโน่นเขาปล่อยอยู่พูน เขาปล่อยที่สวนข้างบนพูน แต่พ่อน่ะ
แข็งแรงมากครับ
เห็นบ่เห็นบ่
มันโตใหญ่ หนาวอย่างนี้มันมักคักตัวนี้มึงติล่ะ ยืนเตียบก็พอนะ คิดว่าจะของกันตัวหน่อยเสียได้บ่เนาะ บ่ได้ดูดูดูวิ่งดูวิ่ง ปกติก็เข้าไปจับนะครับทุกคนก็เข้าไป ดึงเชือกดึงอะไรแต่ว่า ไม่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 ได้มาหานานแล้วไงกลัวมันไม่ กลัว กลัวไม่คุ้นเราไง
มันกล้าไง มันกล้า ชื่อมันกล้า มันก็กล้า
เป็นหนุ่มด้วยเลือดร้อน เป็นหนุ่มเลือดร้อน เดินไปหามูมึงที่ละ มอร์นิ่งครับทุกคนครับ โอ้ย อีกสักหน่อยก็คงจะได้มานี่แหละ อยู่นี่แบบเต็มตัว ตื่นเช้าตื่นเช้ามา วิ่งออกกำลังกาย เอาควายเอาวัวออกผูก นั่งคุยกับ วัวกับควาย มันก็ มีความสุขครับ มันตัวใหญ่แต่มันบ่คิดว่าเจ้าของตัวใหญ่เนาะแม่เนาะ ไม่คิดว่าตัวเองเป็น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 ควายตัวใหญ่อะไรเงี้ย ด้วยความเป็นเด็ก มันเป็นเด็กนะไอ้ก้า แม่ก้าตอนอายุกี่ปีแล้ว นะแม่ สองปี สองปีครึ่งนะครับก้าสองปีครึ่งเลยนะครับ มาอยู่กับ ฟาร์มซีแวลได้ก็ ประมาณดูดูดูทุกคนทุกคนทุกคนมองดูมองก้าก้า ก้า
กะ
มันมองเมื่อกี้แม่ พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับทุกคนครับดูดิ บรรยากาศดีครับแต่ว่ามันเร็วเนาะขึ้นเร็วเนาะแป๊บเดียว
ใช่เขาต้องเขาต้องมาแล้ว
เจ้าแลนพ่อ แปดร้อยเมตรไป ฮะแม่
ขึ้นมาเนาะ
แม่วิ่งเกินแปดร้อยเมตรหรือยังเนี่ย
แม่วิ่งขึ้นมาเป็นกิโลแล้ว
อันส่งซื้อมาหลายๆบาทมันคุ้มอยู่บ่หรือจังไง
ร้อยกว่าบาท พรุ่งนี้ก็พร้อมเนี่ยวิ่ง <laughs> วิ่งอย่างเงี้ยพร้อมเนี่ย
บอสไม่วิ่งนะครับเพราะว่า บอสออกกำลังกายตลอดอยู่แล้วครับ บนเวทีก็เต้นตลอดแล้ว เบิ่งครับ รองเท้าเอ้ย ไทยบ้านคักซะ นะครับไทยบ้านของแท้ครับ ลูกเธอโดนนี่ไทยบ้านครับ ไม่มีการปรุงแต่งอะไรทั้งสิ้น เป็นไทยบ้านขนาดแท้ แล้วก็จะไม่ปรุงแต่งอะไรทั้งนั้น นะครับ สองปีครึ่งแล้วนะพอเนาะกล้าสาม สองปีครึ่งอะไรมาอยู่กับเฮ้าปีหนึ่งที่แรกมันปีครึ่งเนาะ
สองปี ที่แรกสองปีสามเดือน
มันบ่คิดว่าเจ้าของตัวใหญ่พ่อหน่อยเนาะพ่อเนาะ มึงครับ
มาให้เล็มหญ้า
ดูครับทุกคน มันเป็นเป็นไอเป็นไอร้อนขึ้นอ่ะ อุณหภูมิร่างกายกับ โอ้แต่ว่าตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวโต แต่เห็นเพื่อนชอบ เห็นพี่ๆเขาออกจากคอกมาแล้วมันก็จะมันก็จะวิ่ง อันนี้น่าจะเป็นแบบเลือดร้อนเลือดร้อนไง เห็นเห็นสาวๆเห็นสาวๆไงทุกคน ขาใหญ่ครับปากกา